สวัสดีพี่น้องอันนี้แมนบอลสิื่อทางห้องน้่นเนาะสำหรับสมาคมคนพิการตาเนาะแมนบอลสร้างห้องน้าเนี่ได้มีดินจีเสม right. นแหละถ้าพี่น้องสนใจอยากสนับสนุนเนาะสลายต่อยอดคนละไม้คนละมือยินดีเด้อติดต่อหางโทรศัพท์ได้เนาะศูนย์สองศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกสามหกสามแปดนะสมาคมคนพิการตาแฟงสวรรค์นะคิดยินดี เนนักะมาพี่น้องบรรยากาศมาเนี่ยสุดๆหมืดขึมฝนตกกินข้าวกินข้าวพี่น้องกำลังถ่ายคลิปยังมาถ่ายกินข้าวกันยังเนี่ยตีนวะก่อยตีนยื่น พีพีขางพียยืยืยืไรเอออมนาะอมนามาพี่นโออาแจกปนพี่นยรก้ยูทูบยูทูบะก่อนที่กินข้าวพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องเด้อมา่นองมนี่มากินข้าวกินน้ำน้กันเาแบบสุภาพียบร้อย้อยตีนเอยตีนพี่น้

ปล่อยตินมาพี่น้องเจ้าเขาจะแต่งหอบแล้ววันนี้จะถ่ายกันดูยัหกกินเด้ออากก้นกแต่งคดงามพี่น้ำพี่เน่นน้จเากินบาบั่นบแม่แหละตีนโอ้ยปล่อยตีนพี่น้ง ก็ได้เป็นเจ้ามือมาหนิไม่ได้สื่อเนื้อโอ้ลุงแจงเนาะตุวนี่เนาะแจกแจกแจกบันถึกเลขพี่น้องเลยห้าหกงวดซ้อนอ่าจะได้ก็ขอบใจเด้อชื่อนันตีนงัวมาให้ให้น้องเขากินเนาะรู้แล้วนี่เยกินริมแล้วคอยนั่นไม่ต้องพอน่าก็ได้นี่คอยเจ็บแค่บ้างเป็นยังไง

อ่้อจุดจก้นาเเออกินแลนเข้าเราแลนนี้เนี่ยมือคือชอดคลองใับเอาแกมูแสบเนาเอาเนาะเ้าแลนเขารักหมดกินคืออยากเนาะเอาเจ้าเนี่ย เกียนเกียนเกียนแ h a เรือแรงบรรยากาศก็ดีพี่น้องเลยอ่าดิวุ้ยโบมีแสงแดดขึ้นฝ่าขึ้นฝนพี่น้องเออนตายนี่มแหละง่วงโอ้ยอ้าวดีเราโอ้ยเจ็บปากมาจากไปแล้วอ้าวอ้าวสะเดานั่งแล้วไหมกินข้าว ยืนก็ได้นอนก็เ่ส่ลน้อยนั่งลง้จไปยืนกินเดของเนบุามันยาีน่เห็น่าอ่าพี่น้องมพ่นังเน่เดี๋ยวเอสำับการกินจบเพียงเทนีนะพี่น้องนะเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ Thanks, thank you Thank <yeah. S 2> you นี่มามายะมาอมาเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำเช็ดเช็ดนัวนัวนี่คอยกินงัวในพ้นแจ้งชื่อนี่้อยเอกยาวเป็นผู้เผานม่ท่านโทยะน้อยเป็นผู้ชอยนัวนัวอะไรเป็นผู้ชื้อปะว่าที่ทั้งไลายเป็นผู้กินเนาะ หมดแดงยามแรงแรงน้องคองกบอมโอ้กูเอ้าขอบแจพี่น้องนี like ่หัวะเท่านี้ม hmm, mm ัน hmm ยังหัวเลยพอราประยัดหมดก็เอาหน่อย